สุขแท้เกิดจากใจที่สงบ ค้นพบความสุขที่แท้จริงได้จากภายในใจที่สงบ ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะเป็นอย่างไร เรียนรู้วิธีการฝึกจิตใจให้สงบและพบกับความสุขที่ยั่งยืน บทที่หนึ่งความสุขที่ตามหา ความสุขคำสั้นๆที่มีความหมายกว้างใหญ่ไพศาล เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนปรารถนาที่จะครอบครองและสัมผัสได้ตลอดไป แต่บ่อยครั้งที่เรากลับพบว่ายิ่งไขหัว คว้าหาความสุขจากสิ่งภายนอกมากเท่าไหร่ กลับยิ่งรู้สึกว่างเปล่าและห่างไกลจากความสุขที่แท้จริงมากยิ่งขึ้น นั่นเป็นเพราะความสุขที่เราแสวงหาจากภายนอก ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศ หรือความสัมพันธ์ที่โรแมนติก ล้วนเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนและเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ลองพิจารณาดูสักนิดว่าเมื่อเราได้สิ่งที่เราปรารถนามาแล้ว เรามีความสุขได้นานแค่ไหน เมื่อได้รถยนต์คันใหม่มา ความสุขจากการได้สัมผัสรถคันใหม่เอี่ยมอาจอยู่ได้ไม่นาน เมื่อเพื่อนร่วมงานได้เลื่อนตำแหน่ง เราอาจจะยินดีในวันแรกๆ แต่ในใจลึกๆก็อาจมีเสียงกระซิบว่า แล้วเมื่อไหร่จะเป็นตาเราบ้าง ความสุขจากสิ่งภายนอก เป็นเหมือนไฟที่ลุกไหม้อย่างรวดเร็ว แต่ก็มอดดับไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน เพราะมันต้องพึ่งพาปัจจัยภายนอกที่ควบคุมได้ยาก โลกภายนอกคือโลกแห่งความไม่แน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา วันนี้เราอาจมีเงินทองมากมาย แต่พรุ่งนี้อาจเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่ทำให้เราสูญเสียทุกอย่างไป วันนี้เราอาจมีชื่อเสียงเกียรติยศ แต่พรุ่งนี้อาจมีคนอื่นที่โดดเด่นกว่าเข้ามาแทนที่ วันนี้เราอาจมีความรักที่หวานชื่น แต่พรุ่งนี้อาจต้องเผชิญกับความผิดหวังและการพลัดพราก การยึดติดกับความสุขจากภายนอก จึงเป็นเหมือนการสร้างบ้านบนทราย ที่พร้อมจะพังทลายลงมาได้ทุกเมื่อ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน คำตอบก็คือความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ภายในจิตใจของเราเอง ความสุขที่เกิดจากความสงบความพอใจ และความเข้าใจในธรรมชาติของชีวิต การเดินทางสู่ความสุขที่แท้จริง จึงเป็นการเดินทางภายในการสำรวจจิตใจของตนเอง การทำความเข้าใจความคิด อารมณ์และความรู้สึกต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายใน การฝึกฝนจิตใจให้สงบและปล่อยวางจากความยึดติดติดในสิ่งภายนอก การเริ่มต้นสำรวจภายในจิตใจอาจดูเหมือนเป็นเรื่องยากเย็น แต่จริงๆ แล้วเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้ เพียงแค่เราเปิดใจและให้เวลาตัวเองได้อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง เริ่มต้นจากการสังเกตลมหายใจเข้าออก สังเกตความคิดที่ผุดขึ้นมาในใจ โดยไม่ต้องตัดสินว่าดีหรือไม่ดี เพียงแค่รับรู้และปล่อยให้มันผ่านไป การฝึกสติ mindfulness เป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้เราตระหนักรู้ถึงปัจจุบันขณะ และไม่ปล่อยให้จิตใจล่องลอยไปอดีตหรืออนาคต เมื่อจิตใจเริ่มสงบลง เราจะเริ่มเห็นความจริงของชีวิตได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เราจะเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนิจจัง ไม่เที่ยงแท้แน่นอน และไม่มีอะไรที่เราสามารถครอบครองได้อย่างแท้จริง ความเข้าใจนี้จะช่วยให้เราปล่อยวางจากความยึดติด และยอมรับความจริงของชีวิตได้ง่ายขึ้น ความสุขที่แท้จริงไม่ได้หมายถึงการปราศจากความทุกข์ แต่หมายถึงการที่เราสามารถอยู่กับความทุกข์ได้อย่างสงบและไม่ถูกครอบงำความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราสามารถเรียนรู้ที่จะจัดการกับความทุกข์ได้อย่างมีสติ และไม่ปล่อยให้มันทำร้ายจิตใจของเรา การเดินทางภายเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความอดทน แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นคุ้มค่าอย่างยิ่ง เพราะมันจะนำเราไปสู่ความสุขที่ยั่งยืนและแท้จริง ความสุขที่ไม่ต้องพึ่งพาปัจจัยภายนอก ความสุขที่เกิดจากความสงบ ความพอใจ และความเข้าใจในธรรมชาติของชีวิต ความสุขที่อยู่กับเราเสมอ ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะเป็นอย่างไรก็ตาม บทที่สองจิตใจที่ไม่สงบ ในบทที่สองนี้ เราจะมาสำรวจถึงสาเหตุที่ทำให้จิตใจของเราว้าวุ่น และไม่สงบสุข เพื่อให้เราสามารถเริ่มต้นเส้นทางสู่การสร้างความสุขที่แท้จริงจากภายใน การทำความเข้าใจถึงต้นตอของปัญหาเป็นก้าวแรกที่สำคัญ เพราะเมื่อเรารู้ว่าอะไรคือสิ่งที่รบกวนจิตใจเรา เราก็จะสามารถหาทางแก้ไขและป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกได้ สาเหตุหลักประการหนึ่งที่ทำให้จิตใจของเราไม่สงบคือความคิดที่ฟุ้งซ่าน จิตใจของเราเปรียบเสมือนลิงที่ซุกซน กระโดดไปมาอยู่ตลอดเวลา ไม่เคยอยู่นิ่งได้นานๆ ความคิดต่างๆ ผุดขึ้นมาในหัวของเราอย่างต่อเนื่อง บางครั้งเป็นเรื่องในอดีต บางครั้งเป็นเรื่องในอนาคต และบางครั้งก็เป็นเรื่องที่ไร้สาระจนแทบไม่มีความหมาย ความคิดเหล่านี้ดึงเราออกจากปัจจุบัน ทำให้เราไม่สามารถจดจ่อกับสิ่งที่กำลังทำอยู่ได้ และทำให้เราเกิดความเครียดและความวิตกกังวล อีกสาเหตุหนึ่งที่สำคัญคืออารมณ์ที่รุนแรง อารมณ์ต่างๆ เช่นความโกรธ ความเศร้า ความกลัว หรือความอิจฉาริษยา สามารถครอบงำจิตใจของเราได้ ทำให้เราทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ และพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูด อารมณ์เหล่านี้เปรียบเสมือนพายุที่โหมกระหน่ำ ทำให้จิตใจของเราปั่นป่วนและวุ่นวาย เราต้องเรียนรู้ที่จะจัดการกับอารมณ์ของเราอย่างมีสติ ไม่ปล่อยให้อารมณ์ควบคุมเรานอกจากนี้ ความกังวลและความกลัว ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้จิตใจของเราไม่สงบ เรามักจะกังวลเกี่ยวกับอนาคต กลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น กลัวว่าจะไม่ประสบความสำเร็จ หรือกลัวว่าจะสูญเสียสิ่งที่รัก ความกังวลและความกลัวเหล่านี้ทำให้เราจมอยู่กับความทุกข์ ทำให้เราไม่สามารถมีความสุขกับปัจจุบันได้ เราต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความกังวลและความกลัว และหันมาเชื่อมั่นในตัวเองและในอนาคต เพื่อให้จิตใจของเราสงบ เราต้องเริ่มต้นด้วยการสังเกตความคิดและอารมณ์ของเราอย่างมีสติ เมื่อเราตระหนักว่าความคิดหรืออารมณ์ใดกำลังรบกวนจิตใจเรา เราก็สามารถหยุดมันได้ก่อนที่มันจะลุกลาม การฝึกสติเป็นวิธีที่ดีในการพัฒนาความสามารถในการสังเกตความคิดและอารมณ์ของเรา เมื่อเรามีสติ เราก็จะสามารถอยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้น และลดความฟุ้งซ่านและความกังวลลงได้ การจัดการกับอารมณ์เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญ เราต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับอารมณ์ของเรา ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ที่ดีหรือไม่ดี การพยายามกดข่มอารมณ์จะทำให้ยิ่งรุนแรงขึ้น เมื่อเรารู้สึกโกรธเศร้า หรือกลัว เราควรหายใจเข้าลึกๆ และพยายามทำความเข้าใจว่าอะไรคือสาเหตุของอารมณ์นั้น เมื่อเราเข้าใจอารมณ์ของเราแล้ว เราก็จะสามารถจัดการกับมันได้อย่างมีสตินอกจากนี้ เราควรฝึกการปล่อยวางความกังวลและความกลัว เราต้องยอมรับว่าเราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ และว่าบางครั้งสิ่งที่ไม่ดีก็เกิดขึ้นได้ เราควรหันมาโฟกัสกับสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ และปล่อยวางสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ การฝึกความเมตตาต่อตนเองและผู้อื่นก็เป็นสิ่งสำคัญ เมื่อเราเมตตาต่อตนเอง เราก็จะสามารถให้อภัยตัวเองได้เมื่อทำผิดพลาด และเมื่อเราเมตตาต่อผู้อื่น เราก็จะสามารถเข้าใจและยอมรับผู้อื่นได้มากขึ้น การสร้างจิตใจที่สงบต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นคุ้มค่าอย่างยิ่ง เมื่อจิตใจของเราสงบ เราก็จะสามารถมีความสุขที่แท้จริงจากภายใน และใช้ชีวิตอย่างมีความหมายมากยิ่งขึ้น บทที่สามลมหายใจแห่งสติ ลมหายใจเป็นสิ่งที่อยู่กับตลอดเวลา ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งสิ้นลมหายใจสุดท้าย แต่บ่อยครั้งที่เรากลับหลงลืมที่จะใส่ใจกับลมหายใจของเรา ปล่อยให้จิตใจล่องไปกับความคิดความกังวล และความฟุ้งซ่านต่างๆ นานาจนกระทั่งเราสูญเสียความสงบภายไปอย่างน่าเสียดายในบทนี้ เราจะมาเรียนรู้วิธีการฝึกสติอยู่กับลมหายใจ เพื่อสร้างความสงบภายในจิตใจและนำไปสู่ความสุขที่แท้จริง การฝึกสติอยู่กับลมหายใจไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแค่เราตั้งใจที่จะสังเกตลมหายใจของเราอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่พยายามที่จะควบคุมหรือเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้น เริ่มต้นด้วยการนั่งในท่าที่สบายหลังตรง แต่ไม่เกร็ง หลับตาลงเบาๆหรือหากรู้สึกว่าการหลับตาให้ง่วงนอนอาจจะลืมตาลงเล็กน้อยก็ได้ จากนั้นให้เริ่มต้นสังเกตลมหายใจที่ผ่านเข้าออกทางรูจมูก สังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้นเมื่อลมหายใจกระทบกับปลายจมูก สังเกตความรู้สึกของหน้าและท้องที่ขยายขึ้นและยุบลงตามจังหวะการหายใจในช่วงแรกของการฝึก เราอาจจะพบว่าจิตใจของเรายังคงฟุ้งซ่าน คิดถึงเรื่องต่างๆมากมาย ไม่ต้องตกใจหรือหงุดหงิด เพราะเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นกับทุกคนเพียงแค่เราค่อยๆ ดึงจิตใจของเรากลับมาอยู่กับลมหายใจอย่างอ่อนโยน เมื่อรู้ตัวว่าเผลอคิดถึงเรื่องอื่น ก็ให้บอกตัวเองเบาๆว่า คิดแล้วค่อยๆกลับมาสังเกตลมหายใจอีกครั้ง ทำซ้ำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจิตใจของเราจะค่อยๆสงบลง การฝึกสติอยู่กับลมหายใจเป็นการฝึกให้จิตใจของเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ เพราะลมหายใจคือสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเท่านั้น เมื่อเราอยู่กับลมหายใจ เราก็จะไม่ได้จมอยู่กับอดีต หรือกังวลถึงอนาคต เราจะอยู่กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้อย่างเต็มที่ และเมื่อเราอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ เราก็จะสามารถสัมผัสกับความสุขที่แท้จริงได้ การฝึกสติอยู่กับลมหายใจไม่จำเป็นต้องทำในท่านั่งสมาธิเท่านั้น เราสามารถฝึกได้ในทุกอิริยาบถ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การยืน การนั่ง หรือการนอน สิ่งสำคัญคือการที่เราตั้งใจที่จะสังเกตลมหายใจของอย่างต่อเนื่องตัวอย่างเช่น ในขณะที่เรากำลังเดิน เราสามารถสังเกตความรู้สึกของการเคลื่อนไหวของเท้าที่สัมผัสกับพื้น พร้อมทั้งสังเกตลมหายใจที่เข้าออก หากจิตใจของเราเริ่มฟุ้งซ่าน เราก็ค่อยๆดึงจิตใจของเรากลับมาอยู่กับการเคลื่อนไหวของเท้าและลมหายใจ หรือในขณะที่เรากำลังทำงาน เราก็สามารถพักสักครู่หนึ่งเพื่อสังเกตลมหายใจของเราสัก สองถึงสาม นาที การทำเช่นนี้จะช่วยให้เราผ่อนคลายความเครียด และกลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การฝึกสติอยู่กับลมหายใจอย่างสม่ำเสมอจะช่วยลดความฟุ้งซ่านในจิตใจของเรา ทำให้เรามีสมาธิและความจดจ่อมากยิ่งขึ้น เมื่อจิตใจของเราสงบ เราก็จะสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น เราจะสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง และรับมือกับปัญหาต่างๆ ได้อย่างมีสติ นอกจากนี้ การฝึกสติอยู่กับลมหายใจยังช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้น เมื่อเราสังเกตลมหายใจของเรา เราก็จะสังเกตความรู้สึกต่างๆ ที่เกิดขึ้นในร่างกายของเรา เราจะสังเกตความคิดและอารมณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในจิตใจของเรา เมื่อเราเข้าใจตัวเอง เราก็จะสามารถยอมรับตัวเองได้อย่างที่ตัวเองเป็น และรักตัวเองได้อย่างไม่มีเงื่อนไขดังนั้น ขอให้ทุกท่านเริ่มต้นฝึกสติอยู่กับลมหายใจตั้งแต่วันนี้ และสัมผัสกับความสุขที่แท้จริงที่เกิดขึ้นจากภายในจิตใจของเราเอง บทที่สี่การเจริญสติในชีวิตประจำวัน การเจริญสติในชีวิตประจำวันเป็นหนทางสู่ความสุขที่แท้จริง เพราะใจที่สงบคือบ่อเกิดแห่งความสุขทั้งปวง เมื่อเรานำสติมาใช้ในกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน เราจะสามารถลดความวุ่นวายในจิตใจ และเพิ่มความสงบสุขให้แก่เองได้หนึ่ง ในวิธีการเจริญสติที่ง่ายและเข้าถึงได้คือ สติในการเดิน การเดินที่เราทำกันอยู่ทุกวันนั้น ส่วนใหญ่มักจะทำไปโดยที่เราไม่รู้ตัว เราอาจจะคิดถึงเรื่องราวต่างๆ ในอดีตกังวลถึงอนาคต หรือจมอยู่กับความคิดมากมายจนลืมไปว่าเรากำลังเดินอยู่ การเจริญสติในการเดินคือการที่เราตั้งใจรับรู้ถึงการเคลื่อนไหวของร่างกาย การสัมผัสของเท้าที่พื้น ความรู้สึกของการทรงตัว และลมหายใจเข้าออก เมื่อเราทำเช่นนี้ เราจะสามารถดึงจิตใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน และลดความคิดฟุ้งซ่านได้อีกหนึ่งกิจกรรมที่เราสามารถนำสติมาใช้ได้คือสติในการกิน การกินโดยทั่วไปมักจะเป็นไปไปอย่างรวดเร็วและรีบร้อน เราอาจจะกินไปพร้อมกับการดูโทรทัศน์ เล่นโทรศัพท์ หรือคุยกับเพื่อน ทำให้เราไม่ได้รับรู้ถึงรสชาติและสัมผัสของอาหารอย่างแท้จริง การเจริญในการกินคือการที่เราตั้งใจรับรู้ถึงรสชาติ กลิ่นสี และสัมผัสของอาหารแต่ละคำ เราจะเคี้ยวอาหารอย่างช้าๆ และใส่ใจในทุกรายละเอียด เมื่อเราทำเช่นนี้ เราจะสามารถรับรู้ถึงความอิ่มที่แท้จริง และลดการกินเกินความจำเป็นได้นอกจากนี้ การเจริญสติในการกินยังช่วยให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับอาหารมากขึ้น และลดความเครียดที่เกี่ยวข้องกับการกินได้ สติในการพูดและการฟัง ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราควรฝึกฝน การพูดโดยไม่คิด หรือการฟังโดยไม่ตั้งใจอาจจะนำมาซึ่งความเข้าใจผิดความขัดแย้งและความเสียใจ การเจริญสติในการพูดคือการที่เราคิดก่อนพูด และเลือกใช้คำพูดที่สุภาพสร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ การเจริญสติในการฟังคือการที่เราตั้งใจฟังผู้อื่นอย่างแท้จริง โดยไม่ตัดสินไม่ขัดจังหวะ และพยายามทำความเข้าใจในสิ่งที่เขาต้องการสื่อสาร เมื่อเราทำเช่นนี้ เราจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น และลดความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นได้ การนำสติมาใช้ในชีวิตประจำวันไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่การเดินการกิน และการพูดเท่านั้น เราสามารถนำสติมาใช้ในทุกกิจกรรมที่เราทำ ไม่ว่าจะเป็นการล้างจาน การทำงาน การขับรถ หรือแม้แต่การรอคอย สิ่งสำคัญคือการที่เราตั้งใจรับ รู้ถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน และปล่อยวางความคิดและความรู้สึกที่ไม่จำเป็น เมื่อเราฝึกฝนการเจริญสติอย่างสม่ำเสมอ เราจะเริ่มสังเกตเห็นว่าจิตใจของเราสงบมากขึ้น ความเครียดและความกังวลลดลง และเราสามารถรับมือกับความท้าทายต่างๆ ในชีวิตได้อย่างมีสติและปัญญานอกจากนี้ การเจริญสติยังช่วยให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับตนเองและผู้อื่นมากขึ้น เพราะเราจะมีความเข้าใจและเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้น การเจริญสติไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องอาศัยความสม่ำเสมอ และความอดทนในช่วงแรกๆ เราอาจจะรู้สึกว่าจิตใจของเราวอกแวก และไม่สามารถมาจดจ่ออยู่กับปัจจุบันได้ แต่เมื่อเราฝึกฝนไปเรื่อยๆ เราจะค่อยๆ พัฒนาความสามารถในการควบคุมจิตใจของเราได้ เมื่อเราสามารถนำสติมาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเป็นธรรมชาติ เราจะพบว่าความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ไกลตัว แต่อยู่ที่ใจที่สงบของเรานี่เองดังนั้น จงเริ่มต้นนำสติมาใช้ในชีวิตประจำวันตั้งแต่วันนี้ แล้วคุณจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณ บทที่ ห้า การปล่อยวาง ในบทที่ ห้า นี้ เราจะมาสำรวจแนวคิดของการปล่อยวาง ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสุขที่แท้จริง และความสงบภายในจิตใจ การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการละทิ้งความรับผิดชอบหรือการไม่ใส่ใจสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา แต่หมายถึงการเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความคิดความรู้สึก และความคาดหวังที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อการเติบโตและความสุขของเรา เมื่อเรายึดติดกับความคิดเชิงลบ ความทรงจำที่เจ็บปวดหรือความคาดหวังที่ไม่สมจริง เราจะสร้างความทุกข์ให้กับตัวเองโดยไม่จำเป็น การปล่อยวางจึงเป็นการปลดปล่อยตัวเองออกจากพันธนาการเหล่านี้ เพื่อให้เราสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างอิสระและเต็มศักยภาพ ประเด็นสำคัญแรกที่เราจะพูดถึงคือการยอมรับความจริง การยอมรับว่าสิ่งต่างๆเป็นไปตามที่มันเป็น ไม่ใช่ตามที่เราต้องการให้เป็น เป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญในการปล่อยวาง เมื่อเราต่อต้านความจริง เราจะสร้างความขัดแย้งภายในจิตใจและความทุกข์ทรมาน การยอมรับไม่หมายถึงการเห็นด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่หมายถึงการยอมรับว่ามันเกิดขึ้นแล้ว และเราสามารถเลือกที่จะตอบสนองต่อมันได้อย่างไร การยอมรับความจริงช่วยให้เราสามารถจัดการกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมีสติและปัญญา แทนที่จะจมอยู่กับความเสียใจและความโกรธประเด็นที่สองคือการไม่ยึดติด การยึดติดกับสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุบุคคลหรือความคิด จะนำมาซึ่งความทุกข์เมื่อสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง การไม่ยึดติดไม่ได้หมายถึงการไม่รักหรือการไม่ใส่ใจ แต่หมายถึงการเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา และเราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ เมื่อเราปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น เราจะพบกับความสงบและความสุขที่แท้จริง เพราะเราไม่จำเป็นต้องกังวลหรือกลัวว่าสิ่งต่างๆ จะหายไปหรือเปลี่ยนแปลงไป ประเด็นสุดท้ายคือการให้อภัยตนเองและผู้อื่น การให้อภัยเป็นกระบวนการที่สำคัญในการปล่อยวางความเจ็บปวดและความโกรธ การให้อภัยตนเองหมายถึงการยอมรับว่าเราทุกคนล้วนทำผิดพลาดได้ และการเรียนรู้จากความผิดพลาดเหล่านั้น การให้อภัยผู้อื่นหมายถึงการปล่อยวางความโกรธ และความขุ่นเคืองที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่ผู้อื่นทำกับเรา การให้อภัยไม่ได้หมายถึงการลืมสิ่งที่เกิดขึ้น แต่หมายถึงการเลือกที่จะไม่ปล่อยให้เหตุการณ์นั้นมาควบคุมชีวิตของเราอีกต่อไป การให้อภัยเป็นของขวัญที่เรามอบให้กับตัวเอง เพราะมันช่วยให้เราปลดตัวเองจากความทุกข์และความขมขื่น การฝึกฝนการปล่อยวางต้องอาศัยความอดทนและความตั้งใจจริง เราสามารถเริ่มต้นได้ด้วยการฝึกสติ การฝึกสติช่วยให้เราตระหนักรู้ถึงความคิด และความรู้สึกที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ โดยไม่ตัดสินหรือเข้าไปยึดติดกับมัน เมื่อเราตระหนักรู้ว่าความคิดหรือความรู้สึกนั้นไม่เป็นประโยชน์ เราสามารถเลือกที่จะปล่อยวางมันไปได้ การฝึกสติยังช่วยให้เรายอมรับความจริงได้ง่ายขึ้น เพราะเราจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา อีกวิธีหนึ่งในการฝึกฝนการปล่อยวางคือการทำสมาธิ การทำสมาธิช่วยให้จิตใจทรงและผ่อนคลาย เมื่อจิตใจสงบ เราจะสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจนขึ้น และเราจะสามารถปล่อยวางความคิด และความรู้สึกที่ไม่เป็นประโยชน์ได้ง่ายขึ้น การทำสมาธิยังช่วยให้เราพัฒนา ความเมตตา และความเห็นอกเห็นใจต่อตนเองและผู้อื่น ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการให้อภัย นอกจากนี้เรายังสามารถฝึกการปล่อยวาง ด้วยการเปลี่ยนแปลงมุมมองของเรา เมื่อเราเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก ลองพิจารณาว่าเราสามารถเรียนรู้อะไรจากสถานการณ์นั้นได้บ้าง ลองมองหามุมมองใหม่ๆ ที่อาจช่วยให้เราเข้าใจสถานการณ์นั้นได้ดีขึ้น และลองพิจารณาว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้าง เพื่อให้สถานการณ์ดีขึ้น หากไม่มีอะไรที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ลองยอมรับว่ามันเป็นเช่นนั้น และมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ การปล่อยวาง เป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่อย่าท้อแท้หากคุณล้มเหลวในการปล่อยวางในบางครั้ง จงจำไว้ว่ามันเป็นเรื่องปกติ และคุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ จงให้กำลังใจตัวเองและจงภูมิใจในทุกๆ ความก้าวหน้าที่คุณทำได้ เมื่อคุณฝึกฝนการปล่อยวางอย่างสม่ำเสมอ คุณจะพบกับความสงบและความสุขที่แท้จริง ซึ่งเป็นรางวัลที่คุ้มค่ากับความพยายามของคุณ บทที่ หก เมตตาและกรุณา ความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้มาจากวัตถุภายนอก หรือความสำเร็จทางโลกเพียงอย่างเดียว หากแต่เกิดจากภายในจิตใจที่สงบและเปี่ยมไปด้วยความเมตตา กรุณามุทิตาและอุเบกขา การฝึกฝนจิตใจให้มีคุณธรรมเหล่านี้จึงเป็นหนทางสำคัญสู่ความสุขที่ยั่งยืนในบทนี้ เราจะมุ่งเน้นไปที่การฝึกเมตตาและกรุณา ซึ่งเป็นคุณธรรมพื้นฐานที่นำไปสู่ความรัก ความปรารถนาดี และการช่วยเหลือผู้อื่น เมตตา คือความรัก ความปรารถนาดี อยากให้ผู้อื่นมีความสุข พ้นจากความทุกข์ การแผ่เมตตาเริ่มต้นได้จากการแผ่เมตตาให้ตนเองก่อน เพราะเมื่อเรารักและปรารถนาดีต่อตนเองแล้ว เราจึงจะสามารถแผ่ความรัก และความปรารถนาดีไปยังผู้อื่นได้อย่างแท้จริง การแผ่เมตตาให้ตนเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัว แต่เป็นการเติมเต็มความรักและความเข้าใจให้กับตนเอง เพื่อให้เรามีพลังที่จะส่งต่อความรักและความเข้าใจนั้นไปยังผู้อื่นได้ กรุณาคือความสงสาร ความเห็นอกเห็นใจอยากให้ผู้อื่นพ้นจากความทุกข์ การฝึกกรุณาเริ่มต้นได้จากการสังเกตความทุกข์ของผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ทางกายหรือทางใจ เมื่อเราเห็นความทุกข์ของผู้อื่นแล้ว เราจะเกิดความสงสาร อยากที่จะช่วยเหลือให้เขาพ้นจากความทุกข์นั้น การช่วยเหลือผู้อื่นไม่จำเป็นต้องเป็นการช่วยเหลือที่ยิ่งใหญ่เสมอไป เพียงแค่การรับฟังอย่างตั้งใจ การให้กำลังใจ หรือการช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ ก็สามารถช่วยบรรเทาความทุกข์ของผู้อื่นได้แล้ว การฝึกเมตตาและกรุณาไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแค่เริ่มต้นจากการใส่ใจในความรู้สึกของตนเองและผู้อื่น ฝึกที่จะรักและปรารถนาดีต่อตนเองและผู้อื่น ฝึกที่จะเห็นอกเห็นใจและช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อเราฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ เมตตาและกรุณาจะค่อยๆเติบโตขึ้นในจิตใจของเรา และนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริงและความสงบภายในจิตใจ การแผ่เมตตาและกรุณาเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการแผ่เมตตาให้เพื่อนร่วมงานที่กำลังเผชิญปัญหา การช่วยเหลือผู้สูงอายุข้ามถนน หรือการบริจาคเงินให้กับองค์กรการกุศล การกระทำเหล่านี้ล้วนเป็นการแสดงออกถึงความเมตตาและกรุณา และเป็นการสร้างความสุขให้กับทั้งผู้ให้และผู้รับ การฝึกเมตตาและกรุณาอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยลดความเห็นแก่ตัวความโกรธ และความเกลียดชังในจิตใจของเรา ทำให้เราเป็นคนที่มีความสุข และเป็นประโยชน์ต่อสังคมมากขึ้น เมื่อเรามีความสุข เราก็จะสามารถส่งต่อความสุขนั้นไปยังผู้อื่นได้ และเมื่อเราเป็นประโยชน์ต่อสังคม เราก็จะรู้สึกถึงคุณค่าของการมีชีวิตอยู่นอกจากนี้ การฝึกเมตตาและกรุณายังช่วยพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างเรากับผู้อื่น ทำให้เราเป็นที่รักและเคารพของคนรอบข้าง เมื่อเรารักและปรารถนาดีต่อผู้อื่น ผู้อื่นก็จะรักและปรารถนาดีตอบ เมื่อเราเห็นเห็นใจและช่วยเหลือผู้อื่น ผู้อื่นก็จะเห็นอกเห็นใจและช่วยเหลือเราเช่นกันดังนั้น ขอให้เราทุกคนเริ่มต้นฝึกฝนเมตตาและกรุณาตั้งแต่วันนี้ เพื่อสร้างความสุขให้กับตนเองและผู้อื่น และเพื่อสร้างสังคมที่เต็มไปด้วยความรัก ความเมตตา และความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ บทที่ เจ็ด ความสุขที่ยั่งยืน ในบทนี้เราได้เดินทางผ่านเส้นทางแห่งความสุขที่ยั่งยืน โดยเน้นย้ำว่าความสุขที่แท้จริงนั้น ไม่ได้มาจากภายนอก แต่กลับผุดขึ้นจากภายในจิตใจที่สงบและมั่นคง การฝึกฝนตนเองอย่างต่อเนื่องจึงเป็นกุญแจสำคัญในการไขประตูสู่ความสุขที่แท้จริงนี้ การฝึกฝนสติ การเจริญสมาธิ และการพิจารณาไตรไตร่ตรองถึงธรรมชาติของสรรพสิ่ง ล้วนเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าใจตนเองและโลกภายนอกได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น เมื่อจิตใจสงบและผ่อนคลาย เราจะสามารถเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆในชีวิตได้อย่างมีสติและปัญญา ไม่หวั่นไหวไปกับอารมณ์และความรู้สึกที่เกิดขึ้น การแบ่งปันความสุขให้ผู้อื่น ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญของความสุขที่ยั่งยืนการให้การช่วยเหลือ และการแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินความรู้ หรือแม้แต่กำลังใจ ล้วนเป็นการสร้างความสุขให้กับทั้งผู้ให้และผู้รับ เมื่อเราเห็นผู้อื่นมีความสุข เราก็จะพลอยมีความสุขไปด้วย ความสุขจากการให้เป็นความสุขที่บริสุทธิ์และยั่งยืน เพราะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก แต่เกิดจากการเชื่อมโยงและความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น นอกจากนี้ การเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น ก็เป็นอีกหนึ่งหนทางสู่ความสุขที่ยั่งยืน เมื่อเราใช้ชีวิตของเราเป็นแบบอย่างที่ดีสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับสังคม และช่วยเหลือผู้อื่นให้ก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ เราก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นทำตาม เมื่อผู้อื่นได้รับแรงบันดาลใจจากเรา และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีในชีวิตของพวกเขา เราก็จะรู้สึกภาคภูมิใจและมีความสุข ความสุขจากการเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่และมีความหมาย เพราะมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ตัวเรา แต่ยังส่งผลกระทบเชิงบวกต่อผู้อื่น และสังคมโดยรวม จงจำไว้เสมอว่าความสุขที่ยั่งยืนไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นการเดินทาง การฝึกฝนตนเองอย่างต่อเนื่อง การแบ่งปันความสุขให้ผู้อื่น และการเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางนี้ จงจงสนุกกับการเดินทางและเรียนรู้จากประสบการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้น อย่าท้อแท้เมื่อเผชิญกับความยากลำบาก แปล จงมองว่ามันเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต จงใช้สติปัญญาและความตามเมตการแก้ไขปัญหาต่างๆ และจงเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเองว่าเราทุกคนสามารถสร้างความสุขที่ยั่งยืนให้กับตนเองและผู้อื่นได้ ท้ายที่สุดนี้ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการเดินทางสู่ความสุขที่ยั่งยืน ขอให้ทุกท่านมีจิตใจที่สงบและมั่นคง มีความเมตตาและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และมีความสุขกับการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ จงเป็นแสงสว่างให้กับตนเองและผู้อื่น และจงสร้างสรรค์โลกให้เป็นสถานที่ที่น่าอยู่ยิ่งขึ้นสำหรับทุกคนขอให้ทุกท่านโชคดี